เห็นไหม ที่เธอคงเป็นเหตุผลหรือว่าเป็นข้ออ้าง หากคือความจริงฉันพร้อมทุกอย่างแก้ไขให้เรากลับมาถ้าทุกอย่างจะจบแล้วยกแม่น้ำทั้งห้า ฉันได้ไม่ยื้อให้เปลืองเวลาและยอมให้เธอเลิกรา ไม่ว่าจะคบ อะไรอะไรยังไงก็เธอ ใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในที่มีแต่ของเราคือเธอ อีกสักครั้งฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหน คำอธิษฐานด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินมันไหม
ก็เป็นเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของทุกอย่างครับ แล้วมันเป็นเพลงของพวกเราเป็นเพลงแรกพวกเราก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจพวกเราตั้งใจกับมันมากๆครับ
ดีใจมากครับที่ในชีวิตหนึ่งครับจะได้มีซิงเกิลแรกของตัวเองก็เป็นสิ่งที่ใฝ่ฝันมานานครับกับเวที The Star แปด ครั้งนี้แล้วก็ก็ในที่สุดก็ได้ทำซิงเกิลแล้วก็มีความสุขมากครับกับการที่ทำให้คนดูมีความสุขและเรามีความสุขไปด้วยครับ
แค่เหมือนเหมือนกับเป็นงานชิ้นแรกที่ดูเป็นเป็นรูปเป็นร่างที่สุดในชีวิตนะครับเพราะว่าที่เคยทำมาเมื่อก่อนก็แบบไม่เคยมีอะไรเป็นรูปเป็นร่างเลยใช่ครับพอถึงเหมือนคราวนี้เราได้ทำงานเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วก็เป็นงานที่เรียกได้ว่าเหมือนกับเป็นงานที่จริงจังงานหนึ่งซึ่งเป็นความใฝ่ฝันมานานครับแล้วก็ดีใจที่ได้มีเพลงแรกในชีวิตครับแล้วก็อยากให้ทุกคนฟังกันครับผม
ครับ ก็สำหรับผมนะครับก็มันทั้งดีใจครับแล้วก็ภูมิใจด้วยเพราะว่าเราฝันมานานแล้วว่าเราอยากจะมีซิงเกิลของตัวเองอยากมีเพลงของตัวเองซึ่งหลายๆคนที่มีฝันก็อยากอยากที่จะอยากเขาเรียกว่าฝันอยากจะได้มาอยู่ตรงนี้ก็พอได้มาทำแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นก้าวแรกที่เราต้องทำให้ดีที่สุดเพราะว่าต่อไปเนี่ยเราจะได้มีผลงานดีๆออกมาอีกครับผม
ค่ะสำหรับ Stop นะคะ เอ่อ ก็เหมือนเป็นความประทับใจแล้วก็ความภูมิใจที่เรามีเพลงเป็นของตัวเองแล้วนะคะ คือแต่ก่อนเราก็เป็นแค่คนแบบฝันฝันไว้ชั่วๆคราวแต่ว่าอันนี้เราเรามาถึงจุดนี้แล้วก็เหมือนเป็นก้าวแรกที่เข้าวงการก็สนุกดีค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะสู้ไปกับงานค่ะ
ครับผมสำหรับผมนะครับก็ตลอดที่ผ่านมาก็เหมือนกับเคยเคยร้องเพลงคนอื่นอะไรเงี้ยครับร้องเพลงคนศิลปินคนอื่นทำงานหรือว่าในการแข่งขัน แต่ว่าวันนี้ก็ดีใจครับที่มีคนแต่งเพลงแล้วก็มาเป็นเพลงของเรา ก็ทำมันให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบมันครับ
ครับสำหรับผมนะครับก็บอกว่ามันเกินกว่าที่คิดไว้เยอะครับก็ ยังไงก็ได้ยืนอยู่ตรงนี้ก็จะทำหน้าที่ที่ได้อยู่ตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็จะทำกับทุกๆโอกาสแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆครับ
ค่ะสำหรับสมายก็พอเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วก็แบบดีใจค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าเราแบบได้มีเพลงเป็นของตัวเองแล้วเราก็ดีใจแล้วก็ คือพอเรามาได้มาอยู่ตรงนี้แล้วเหมือนเราเราเหมือนเราทำฝันที่เราอยากอยากเป็นได้เรื่องที่เราทำได้อะค่ะ ก็ดีใจมากค่ะ แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบนะคะ แล้วก็สมาร์ทก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับเพลงนะคะเพลงเคยฝันไว้ค่ะว่าอยากมีเพลงเป็นแนวแปลกๆค่ะ ก็ได้ได้สมใจแล้วค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ ถึงมันจะเป็นเพลงไม่แมสมากนะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนเปิดใจรับฟังด้วยค่ะ
นี่งานนี้นะคะเล่นเอาเมื่อวาน